สวัสดีครับพบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับเช้านี้พระธรรมที่จะหนุนใจเราอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบหก ข้อ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบสี่ นะมัทธิวบทที่ ยี่สิบหก ข้อ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบสี่ นะครับพระธรรมตอนนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เราคุ้นเคยนะเมื่อ เป็นเหตุการณ์ที่พระเยซูถูกจับแล้วแล้วก็ถูกนำไปไต่สวนต่อสภา นะครับ ถ้าเราเข้าใจอย่างหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่พระองค์โดนกระทำเนี่ยก็คือโดนโดนใส่ร้าย นะใส่ร้ายถึงสิ่งที่พระองค์ไม่ได้กระทำ นะแต่ว่าคนฟาริสีเอ่ยธรรมบัญญัติเอ่ยธรรมจารย์เอ่ยหรือพวกปุโรหิตเนี่ยก็พยายามที่จะใส่ร้ายหาเหตุผลต่างๆหาข้ออ้างต่างๆเพื่อที่จะจับพระเยซูแล้วก็นำพระเยซูไปตรึง สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่า พระเยซูเนี่ยไป ขัดผลประโยชน์นะขัดผลประโยชน์ของพวกนี้นะครับ หนึ่งขัดผลประโยชน์ถ้าเราจำเหตุการณ์ที่ในพระวิหารได้ใช่ไหมที่พระองค์ทรงไป ชำระนะไปชำระพระวิหาร นะไปจัดการกับพวกแลกเงินพวกขายสัตว์ที่ที่ ค้ากำไรเกินควร นะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นผลประโยชน์ นะเราน่าจะเข้าใจเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะว่าถ้ามีการแลกเปลี่ยนก็มีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องถ้ามีการค้าขายก็มีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องซึ่ง พวกปุโรหิตหรือพวกธรรมจารย์หรือฟาริสีเนี่ยก็มีส่วนในผลประโยชน์นั้นเพราะอะไรเพราะว่าเป็นเจ้าของพื้นที่ใช่ไหมครับเจ้าของพื้นที่ เราไปขายของที่ไหนก็ต้องจ่ายค่าเช่านะจ่ายค่าคุ้มครองอะไรประมาณนี้นั่นคือผลประโยชน์ที่ที่พวกธรรมจารย์ได้รับอีกประเด็นหนึ่งที่เราทราบก็คือว่า พวกพระเยซูเนี่ยก็ไปกล่าวโทษใช่ไหมกล่าวโทษพวกฟาริสีกล่าวโทษพวกธรรมจารย์ว่าพวกนี้น่าซื่อใจคด นับถือศาสนาแต่เพียงเปลือกนอกนะนั่นคือนั่นคือสิ่งที่พวกเขา อาจจะว่าเก็บกดนะอาจเก็บกดก็ได้แล้วก็พยายามที่จะหาช่องทางที่จะฆ่าพระเยซูคริสต์สุดท้ายเราก็พบว่าพระเยซูก็ถูกประหาร นะโดนตรึงที่ไม้กางเขนนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพระเยซูคริสต์ซึ่งหลายครั้งเนี่ยชีวิตของเราก็เหมือนกัน นะ ถ้าเราดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้อง เราก็จะพบความจริงอย่างหนึ่งว่าก็จะมีอะไรบางอย่างเข้ามากระตุ้นเรานะเข้ามาขัดขวางเราเข้ามา ยุแยงตะแคงรั่วเราเข้ามานู่นนี่นั่นเรา นะเพราะอะไรครับเพราะว่ามันมีคนหนึ่งเสียผลประโยชน์ ถ้าเราไปขัดคอเขาไปขวางผลประโยชน์เขานี่เรากำลังจะเดือดร้อน <laughs> นั่นนั่นคือความจริงที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่าถึงแม้ว่าเราจะเผชิญหรือได้รับอันตรายอะไรบางอย่าง เรายังคงยึดมั่นใน สิ่งที่เราทำหรือไม่ เรายังคงยึดมั่นในความถูกต้องเรายังคงยึดมั่นในความจริงที่ควรจะเป็นหรือไม่ นะซึ่งหลายครั้ง หลายคนก็ไม่สามารถที่จะยืนหยัดบนความถูกต้องหรือยืนหยัดในความจริงได้ นะก็เอนไปตาม อ่านะไปตามน้ำใช่ไหมครับเฮ้ยต้องแบบนี้สิถึงจะได้ต้องแบบนี้สิทำนี้ได้ไงไปขัดขวางเขาอะไรแบบนี้ ซึ่งเราก็พบว่าคนบางคนก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นก็ต้องกลับมาสำรวจชีวิตเราว่าเราชีวิตเราเป็นแบบไหน เรายืนหยัดในความถูกต้องยืนหยัดในความจริง ยืนหยัดในสิ่งที่ควรจะเป็นหรือไม่ถึงแม้ว่าเราอาจจะสูญเสียผลประโยชน์เราแม้ว่าเราจะได้รับอันตรายถึงแม้ว่าเราจะอาจโดนโดดเดี่ยว นะไม่มีใครคบแล้วเพราะว่าไปขัดขาเขาไปขัดผลประโยชน์เขา ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเลือกนะให้เรายืนหยัด นะยืนหยัดในความจริงในความถูกต้องเหมือนที่พระเยซูคริสต์ยืนหยัดในความจริงและความถูกต้อง และสุดท้าย โอเคนะวันนี้เราอาจจะไม่ถูกตรึงเหมือนพระเยซูคริสต์แต่ว่าสิ่งที่เราได้รับ ก็ไปในทำนองเดียวกันกับพระองค์นะ โดนรังแกโดน อาจจะโดนไม่ชอบขี้หน้าหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เป็นสิ่งที่เราจะได้รับแต่ว่าสุดท้ายที่สุดเมื่อเราสามารถยืนหยัดในความถูกต้องได้ พระเจ้าก็อยู่ข้างเรา นะพระเจ้าก็อยู่ข้างเราเพราะนั้นเราก็จะไม่กลัวเราจะไม่หวั่นไหวอะไรทั้งสิ้น นะให้เรายึดมั่นแล้วก็ตั้งมั่นอยู่บนความจริงและความถูกต้อง ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราด้วย นะขอพระเจ้าอวยพรครับ